ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมือพิณทุกคนนะครับ และคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการดีดพิณลายเซิ้งบั้งไฟทำนองพ่อทองใสทับถนน เป็นตอนที่หนึ่ง อี พี ที่สิบ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Minion Studio นำแล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจนะครับทองเบนทับถนนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเป็นหมู่ใน Facebook ก็เพิ่มไปได้นะครับ Facebook ทองเบนทับถนน อี พี นี้จะเป็นตั้งเสียงทางเซิ้งบั้งไฟนะครับอ่าถ้าใครอยากตั้งตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะยังให้เส้นหนึ่งนะครับเส้นล่างเอาตั้งตามนี้เลยเด้อพี่น้อง เส้นสองครับ ถ้าเป็นโน้ตมันก็จะเป็นลาเล่นะครับ นี่มากดสองนี้สองเล่นะครับ เสียงมันจะเป็นคือกัน ถ้าไผบ่รู้ว่าทางเซิ้งบั้งไฟตั้งจั่งใดให้กลับไปเบิ่ง อี พี เก่านะครับ ผมได้แนะนำไว้ในช่องแล้วเนาะ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผมอ่า ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวแรกนี่ ตึง กดเล ตึง ตึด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 นี่ ดีดซ้อนแล้วก็สะบัดออกนะครับ อ่า เล เล ตุน เล ตุน เล ตุน เล เล โดน เล โดน เล โดน เล ทีละทีละทีละทีตุย ตุยนี่โคมซ้อนแล้วก็ตบลาอ่า ทีละทีละทีละทีตุย ตัวต่อไป แต๋ว ตีตีแต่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 แต๋ว อ่า แต๋ว ดีดมีแล้วก็ตบที แต๋ว ลาทีมีซอนลาทีลาที แต๋วลาทีมี ซอนลาทีลาที อ่าตัวต่อไป ลาทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอนท่อนต่อไป ซอนซอนได้บัดนี้ดีดซอนดีดซอนแล้วก็สามารถออกเป็นมี อ่า ซอนแต่แต๋วแต๋ว ดีดซอนตบลา แตนทีแต๋ว ซอนทีลาซอนซอน ซอนทีแต๋วซอนทีลาซอนซอน มีทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอนอ่า มีทีตีติงตีดีดีตีดีตีน มีที มีที ลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ประมาณนี้ครับพี่น้องลายเซิ้งบั้งไฟ ให้เป็นตอนแรกตอนที่หนึ่งเนาะพี่น้องตอนที่สองมันก็จะเป็นพอเดือนหกเขาก็มีงานใหญ่งานบุญบั้งไฟที่ยโสธร อ่าตัวนี้เนาะแล้วก็จะเป็นเพลงสาละวันเนาะพี่น้องเนาะเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไปก็ให้พี่น้องไปฝึกนะครับ เอาล่ะครับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องไปฝึกกัน นะครับหัดเล่นคอยหัดไปนะครับบ่ต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันเป็นของว่างนะครับบ่ต้องไปจริงไปจังอิหยังมากมาย นะครับเล่นแล้วก็เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับบ่แม่นมาเล่นพิณจริงๆจังๆ ก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดงานช่วยพ่อแม่ นะครับก็บ่เอานะครับเล่นให้มันเป็นของว่าง นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืม ไปกดไลค์เพจนะครับเพจทองเบนทับถนนและก็ Facebook ส่วนตัวทองเบนทับถนนนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณสวัสดีครับ